เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัว Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมากดเข้าใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้เลยอ่ะแล้วตอนนี้ผมในเว็บไซต์เนาะพอเราได้เข้ามากันแล้วนะผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดรู้ชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ผมดีก็ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกนะผมก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนี้กันไปก่อนได้เลยเนาะ อ่ะแล้วได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะผมที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราแบบนี้ผมเพื่อทำการสมัครกันเนาะแล้วก็สามารถที่จะติ๊กตรงหน้านี้กันไปแล้วก็ทำการสมัครผมทันทีง่ายๆก็เป็นการสมัครกันได้แล้ว หรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมดีก็ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้ว อาจจะไม่มีบัญชี Google Gmail แล้วอยากที่จะลง สมัครบัญชีผ่านบัญชี Google Gmail นะผมก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านนี้กันได้ด้วยเนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้ทำการสมัครกันไปอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็มาลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลยนะผมก็ได้มีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการตามกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้สำหรับเราที่ได้มาทำการในส่วนต่างๆตรงนี้กันไปเนาะหรือถ้าสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินตรงด้านนี้อาจจะไม่เพียงพอที่จะมาทำรายการท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้นะผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินนะผมที่ในหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้เนาะและสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ได้กดเข้ามากันแล้วเขาจะมี4ช่องทางแบบนี้ให้เราได้สามารถที่จะเลือกทำการเติมเงิน หากเราได้เข้ามากันแล้วสะดวกสนใจช่องทางไหนในการที่จะเติมเงินช่องทางอะไรก็แค่ได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็เลือกเติมเงินกันไปท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แล้ว หรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาทำการเติมเงินไปแล้ว อาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลย ก่อนที่เราจะนี้นะผมก็เราก็เริ่มหมวดหมู่ของ Facebook เราก็ไปก่อนนะผมเราก็เข้ามาเลือกหมวดหมู่ อ่ะแล้วพอได้กดมาคลิกกันแล้วที่ในหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องการได้ทำการก็คือการเพิ่มยอดไลค์ของตัวโพสต์ Facebook เนาะเขาได้อยู่ตัวนี้ให้เราได้กดกันไป พอเราได้เลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่ที่เราต้องการเราก็จะมาเลือกบริการกันดีกว่า บริการก็คือเรทราคาและเวลาผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เนาะ อ่ะแล้วพอได้เลือกกันมาได้แล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการเดี๋ยวนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในตัวของโพสต์ Facebook ของเรานะผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ได้ลิงก์ของโพสต์ Facebook ของเรากันมาแล้วให้เอาลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มไป แล้วก็ได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ เราก็ได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งเป็นการบอกแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเช็คดูกันได้และแถมยังสามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดของออเดอร์กันได้หลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปจะกดเข้ามาที่ตรงนี้หรือว่าจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะขึ้นมาให้เราได้ดูได้แบบนี้เลยอย่างออเดอร์ที่ทำการกันไปเมื่อกี้แล้วผมก็เป็นการปั๊มยอดไลค์เนาะเขาก็แจ้งบอกกันมาว่าผมรออเดอร์เรารอดำเนินการกันอยู่อะไรแบบนี้ผมเราก็รอกันไปก่อนได้เลยเนาะหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้สั่งซื้อกันไปยอดออเดอร์ก็ไม่ขึ้นหรือเพราะอาจจะมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเนาะหรือว่ากำลังใช้งานกันอยู่ไม่ทันได้สั่งซื้อก็เกิดมีปัญหาในการใช้งานกันแล้วของท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนต่างๆของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาก็ได้มีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปนะผมแล้วเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาแบบนี้2ช่องทางเราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ก็เกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องอะไรยังไงก็แค่ให้ได้กดทำมาที่ตรงนี้นะผมแล้วก็ไปทำการเลือกแจ้งปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้เลยเนาะหรือหากใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่รู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วก็สามารถที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดเข้าไปที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน และก็พอเราได้กดทำมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้นะครับผมทีนี้เราก็จะมาแนะนำเพื่อนกันได้ง่ายเลยเนาะแค่ได้เข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมตอนนี้ง่ายจะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แล้วหรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ก็ได้เข้ามาทำการสั่งซื้อกันไปแล้วหรือว่าได้ใช้งานกันไปแล้วอยากที่จะดูยอดกันแล้วว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงแล้วก็ลองสามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูในส่วนของโพสต์เรากันได้นะผมว่ายอดไลค์เขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเนาะ เราก็ลองมาดูกันได้เลย ก็เหมือนตอนนี้ยอดไลค์เขากำลังทำการเพิ่มมากับเราแล้วผมก็จาก3ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น7เป็น10อะไรแบบนี้เรื่อยๆแล้วเนาะ ก็นี่เลยนะผมในการสั่งซื้อเลยผมเราสั่งซื้อกันไปแล้วผมเขาจะค่อยๆขึ้นมาทีละ1ทีละ2หรือขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งกันก่อนสักนิดหนึ่งนะผมแล้วเราก็รอกันไปก่อนเนาะหรือบางทีบางคนนะผมสั่งซื้อกันไปแล้วสัก100อะไรแบบนี้นะผมราคาจะขึ้นไปสัก50หรือจำนวนของครึ่งหนึ่งที่ได้สั่งซื้อกันไปเนาะและอีกครึ่งหนึ่งก็ขึ้นมาสมทบจนถึงเวลาที่กำหนดหรือว่ายังไงนะผมก็ต้องรอกันไปก่อนเลยนะผมจะคุ้มนะไม่จะรอเนาะเดี๋ยวผมก็จะรอเหมือนกันนะผมแต่ถ้าเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปหรืออาจไม่เสียเวลาของท่านผู้ชมแล้วผมก็อาจจะตัดภาพให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของ Facebook เราของเขาก็ได้กำลังการเพิ่มมาจนถึงครึ่งเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยสำหรับใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วนะผมเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามผมหรือว่ายังไงก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์นะครับผมเพื่อให้ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำตามกันได้เลยขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเลยนะผมแค่เข้ามาในตัวของเว็บไซต์แล้วก็เลือกหมวดหมู่บริการที่ต้องการกันไปผมแล้วกดสั่งซื้อและนั่งรอแค่นี้เองเนาะเดี๋ยวยอดเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆหรือว่าขึ้นทันทีหรือว่ายังไงก็ต้องรอกันไปก่อนเนาะหรือถ้าหากรอกันไปแล้วหรือว่าทำเนินการอะไรกันอยู่แล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้สามารถที่จะไปแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ในการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกหรือว่าใครผมที่ได้ใช้งานกันไปอยากที่ได้ใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใช้งานผ่านเว็บไซต์เขาก็ยังมีเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันกันด้วยหากท่านผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดเพื่อไปใช้งานกันได้เลย อ่ะแต่ว่านะผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วเนาะยอดไลค์เขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเป็นแบบนี้เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะหากว่าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจได้ดูจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณครับ